ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ 23 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง ความรู้ของผู้เป็นบิดา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 13 ท่านทั้งหลายที่เป็นพระบิดา ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่าน เพราะท่านรู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ประถมกาล 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 13 พี่น้องคะ พระคัมภีร์ในกาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 3 กล่าวกับเราว่า เราก็เหมือนกัน เมื่อเป็นเด็กอยู่ เราก็เป็นทาสอยู่ใต้บังคับของภูตผีที่ครอบงำของจักรวาล นี่หมายถึงผู้ที่เป็นเนพิออสในภาษากรีกนั่นก็คือทารกฝ่ายวิญญาณ พวกเขาเป็นไข้หวัดในวันนี้ และพรุ่งนี้ก็ปวดหัว และมีปัญหาที่หัวใจ แต่คุณสามารถออกมาจากระดับนั้นได้ผ่านทางความรู้ มีการฝึกอบรมที่จำเป็น นั่นคือการฝึกอบรม จะนำคุณเข้าสู่เนพิโนซีสในภาษากรีก ซึ่งก็คือความรู้ที่แน่นอน หรือแม่นยำเกี่ยวกับพระเจ้า ความรู้เต็มรูปแบบด้วยความใกล้ชิดสิ่งนี้ถูกเรียกว่าความรู้ของผู้เป็นพระบิดา ในคำอธิษฐานของพระองค์สำหรับคริสตจักร โดยพระวิญญาณ อัครทูตเปาโลแสดงให้เราเห็นว่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับพระเจ้านี้อย่างไร อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คือพระบิดาผู้ทรงพระสิริทรงให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาและการสำแดง เพื่อท่านจะรู้จักพระองค์ พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 18 นะคะ และพี่น้องคะ ในขณะที่คุณใคร่ครวญพระคำ ความลับเกี่ยวกับชีวิตบนแผ่นดินของพระเจ้า และวิธีดำเนินชีวิตในความเป็นจริงของพระคำ ก็จะถูกเปิดเผยให้แก่คุณ หลังจากนั้นเป็นต้นไปคุณก็จะรู้วิธีที่จะดำเนินชีวิตในพระสิริ โดยมีอำนาจเหนือสถานการณ์ เราต้องการให้คนของพระเจ้าตระหนักว่าพวกเขาเป็นใคร และพวกเขามีอะไรในพระเยซูคริสต์มากขึ้น คุณจะมีชีวิตของพระเจ้าในตัวคุณ แล้วยังมีปัญหาเกี่ยวกับไต โรคหัวใจ หรือความเจ็บป่วย หรือโรคอื่นๆได้อย่างไร มันผิดปกติ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น พี่น้องคะ ชีวิตในตัวคุณไม่สามารถถูกบั่นทอนด้วยความทุพพลภาพ นั่นคือเหนือกว่าซาตานและองค์ประกอบของโลกนี้เท่านั้น ดังนั้นแทนที่จะรู้สึกปั่นป่วน เมื่อคุณรู้สึกถึงอาการป่วย จงเป่าประกาศอย่างกล้าหาญว่า ฉันมีชีวิตของพระเจ้าอยู่ในตัวฉัน และชีวิตนั้นแทรกซึมอยู่ในทุกส่วนในตัวฉัน และกำจัดความผิดปกติทุกอย่างออกไป พี่น้องคะ จงเป่าประกาศเช่นนั้น ครั้งแล้วครั้งเล่า และในไม่ช้า คุณจะสัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ที่ไหลเวียนอยู่ในทุกส่วนในชีวิตของคุณ นี่คือวิธีที่ผู้ที่เป็นพระบิดาตอบสนองต่อสภาพแวดล้อม และสถานการณ์นั้นคือด้วยคำพูดของคุณ พวกเขาไม่ได้เป็นทาสขององค์ประกอบของโลกนี้ พวกเขาดำเนินชีวิตอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ สาธุการแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระพรอัศจรรย์ในชีวิตของข้าพระองค์ ขอบพระคุณที่ประทานความเชื่อให้แก่ข้าพระองค์ ในวิญญาณของข้าพระองค์ผ่านทางพระคำ ขอบพระคุณที่นำข้าพระองค์เข้าสู่การตระหนักถึงความจริง เพื่อเดินในชัยชนะ พระสิริและการครอบครอง และเกียรติตลอดไปในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่า คนของพระเจ้าต้องตระหนักว่าเขาเป็นใครในพระเยซูคริสต์และเขามีอะไรในพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้น พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้ายังหนุนใจแก่เราว่า เราสามารถออกมาจากระดับการเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ ไปสู่การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ และเรียนรู้จักที่จะใช้มรดกของพระเจ้า นั่นคือการเรียนรู้พระคำของพระองค์ ใคร่ครวญพระคำของพระองค์ เพราะพระคำของพระองค์จะประกอบไปด้วยปัญญาและการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง และพระคำของพระเจ้ายังเปิดเผยว่า พระคำของพระองค์จะเปิดเผยความลับเกี่ยวกับชีวิตแบบแผ่นดินของพระเจ้า และวิถีดำเนินชีวิตในความเป็นจริงของพระคำก็จะถูกเปิดเผยให้แก่ผู้ที่แสวงหาสติปัญญาของพระเจ้า ผ่านพระคำของพระองค์ คุณจะรู้จักวิธีที่จะดำเนินชีวิตในพระสิริโดยมีอำนาจเหนือสถานการณ์ คือผ่านทางพระคำของพระเจ้าเท่านั้น วันนี้พระเจ้าทรงปรารถนาให้คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ตระหนักรู้ว่าตนเป็นใครในพระเยซูคริสต์เจ้า และให้คนที่เชื่อนั้น รับรู้ว่ามีมรดกอะไรมากมายในพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นของเขาแล้ว พี่น้องคะ เมื่อเรามีพระเจ้าแล้ว เราไม่ควรที่จะมีชีวิตที่เจ็บป่วยหรือขาดแคลน เพราะมันเป็นความผิดปกติ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นในชีวิตของผู้เชื่อ วันนี้พระเจ้าทรงหนุนใจว่าเรามีชีวิตที่เหนือสถานการณ์ และองค์ประกอบของโลกนี้ทุกอย่าง เมื่อเราตระหนักรู้ว่าเราเป็นคนที่มีชัยชนะโดยพระเยซูคริสต์เจ้า จงเป่าประกาศอย่างกล้าหาญว่าคุณเป็นคนของพระเจ้า คุณมีชัยชนะและชีวิตของคุณเป็นความบริบูรณ์ที่มาจากพระองค์ จงเป่าประกาศเช่นนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า และคุณจะได้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ผ่านการตอบสนองของพระองค์ด้วยคำพูดที่คุณพูดอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์